ต้นฉบับคลิปจากซังซังโคมาซีให้เสียงภาคไทยโดยควนโดครับผม
คางูระแดนกบฏท่าที่หนึ่งตัดโยเอลสบาด
อร่อย โอ้ยแม่งเอ้ย เกือบตายเลย
โอ้ yes เปิดตัวอย่างเท่อ้าวแม่งไม่มีใครสนใจกูเลยเฮ้ยสนใจกูหน่อยหน้ากลมตูดมนอุดมด้วยโปรตีนเจ้าน่ะสนใจมาเป็นอสูรด้วยกันไหมจ๊ะ
มาโผล่นี่ได้ไงวะจำได้ล่าสุดนั่งกินข้าวอยู่นี่หว่านี่ อะไรอะ น้ำเสียงมึงทำให้กูเสียวตูด คิดจะย้ายข้างแล้วครับไอ้คุณเลงโงคุมึงโดนแน่แต่ไม่ดีกว่าไม่เอาอะ
คิดว่าถ้ามันเป็นอสูรก็ดีนะเป็นอมตะด้วย โอ้โหปฏิเสธชายได้ยังไง
ก็หนังหน้าไม่ผ่านนี่
โอ้โหคุณพระพูดไม่เข้าหูอย่างนี้ต้องตายกลางอาณาเขต
สู้ข้างคุณเรนโงคุ
อุ้ยล้อหล่อจู
เงี้ยไอ้
เป็นไรเจ้าตัวอึ้งเลยเหรอ
ชอบแม่งเล่นเฮียอะไรเนี่ย
โอ้ความรุนแรงเขาชอบเนี่ย
ง่ายตายซะไอ้อสูรซาเดนไง
เฮ้ยโอ้แขนขาดแต่งงอกไม่ได้ เฮ้ย
เอารถไฟไปแดง
เฮ้ย
เย้ย่า
คนเฮียอะไรเบี่ยงรถไฟได้ดีอ่ะโอ้ no อาชีพเราโอ้โอ้โอ้ แรงควายขนาดนี้มึงยังเป็นคนอยู่ปะเนี่ยฮะ
อาจอยเพลงดาบชิงเรโซเอ็น
โอ้ no
อย่าอย่า
โอ้
อย่า
โอ้ชิตอย่าทำแบบนั้นโอ
เสร็จสักทีเหนื่อยเกือบตายเนี่ย
้
กว่าจะจบได้นะ
มาเคลียร์กันเดี๋ยวนี้เลยอีเลงโงคุมึงตัดทรงผมให้เฮียอะไรให้ชายเนี่ย
ได้งั้นเตรียมตัวเจอท่าไม้ตายของฉัน
อาจารย์เอ้า
แอบกูตายดีกว่า
ตายแล้วเหรอกูยังไม่ทันทำอะไรเลย <laughs> กูแรงก็โค้งเองเนอะอร่อยว่ะโดนัทเนี่ยว้ายแดดมาเดี๋ยวผิวเสียไปแล้วจ้าไอ้ยา
อย่าโอ้ยไม่หนีไม่ได้แย่ว่ะ มีความสุขเหลือหลายมีความสุขเหลือหลายได้ตายกลายเป็นโดนัทเอลสูชั่วไอ้อสูรแล้วอย่าหนีแล้วมันเจอปืนพกกูสิวะเจ้าหนุ่มคามาโดะกูจะตายแล้วเลิกยิงปืนแล้วมาฟังกูโมฉากสุดท้ายเร็ว อย่าหนีนะ
แหกปากเฮียอะไรนะไอ้สัตว์
ไอเด็กเฮียเขาจะซึ้งกันแม่งยิงปืนไม่หยุด ลูกทำดีมากจ้ะลูกลูกคือกู๊ดบอยนะโปะมัมมัมที่หนึ่งเลยแม่พูดแบบนั้นผมก็ดีใจไปก่อนนะนะโปะมัมมัม